Type R Euro เนี่ยมีเพียงแค่ สองพันสิบ คันในโลกนะครับผมและคันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วเป็นรถเก็บนะครับผมรถปี สองพันสิบ แต่วิ่งเพียง แปดพัน โลเท่านั้นเองนะครับไม่รู้อนาคตบอร์ดนี้จะเป็นบอร์ดที่มีราคาสูงอีกหรือเปล่านะอนาคตอาจจะเป็นแสนได้นะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อน เค ยี่ นะครับผมนี่สับสับที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ เค ยี่สิบ เอ นะครับผม สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาพร้อมกับ Civic Type R อีกแล้วนะครับผมแต่เป็น Type R ตัว FN2 นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่า FN2 บ้านเราเนี่ยมีน้อยนะ มีไม่เยอะเลยนะครับผมเราได้รถคันนี้มาเนี่ย บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนคลับตัวยง หรือว่าใครที่ชอบเก็บ Type R ไปนะครับ คันนี้วิ่งน้อยมาก ๆ วิ่งแค่ แปดพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ และสเปคที่เราได้มาคันนี้นะครับ จะเป็นตัว Type R FN2 ที่เป็นตัวยูโรนะครับผมคำว่ายูโรต่อท้ายเนี่ยคืออะไรนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า FN2 นะครับผมเป็น Type R ที่ผลิตใน ยู เค นะครับผมซึ่งจะไม่มีผลิตในญี่ปุ่นนะครับผมแต่ตัวสเปคเนี้ยที่ได้มาที่เป็นตัวยูโรเนี่ยมันจะเป็นรถที่ผลิตที่ ยู เค และส่งมาที่ญี่ปุ่นเพื่อมาขายที่ญี่ปุ่น และเราก็ไปซื้อจากญี่ปุ่นมาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมและตัวสเปคเนี้ยมีอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้ก่อนเลยนะครับผมเริ่มต้นจากแรกเลยนะครับผมเรื่องดีไซน์ข้างหน้านะครับดีไซน์ข้างหน้าตัวนี้นะครับผมก็ยังอยู่ในแพลตฟอร์มของตัว Civic นะครับผมที่ขายใน ยู เค นั่นเองนะครับผมหน้าตาเขาจะเลยก็จะดูค่อนข้างแปลกหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะขายตัว Type R ที่เป็นตัว FD นั่นเองนะครับเป็นแบบ สี่ ประตู แต่ตัวนี้จะเป็นแฮชแบ็กสองประตูนะครับผมดูค่อนข้างเท่เลย ไฟหน้าก็จะเน้นความยาวนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังเลย และนี่ครับสิ่งสำคัญของ Type R ก็คือโลโก้ครับโลโก้ Type R ที่เป็น Honda ทุกคันนะครับจะเป็นโลโก้สีแดงนั่นเอง ข้างล่างมีไฟตัดหมอกที่เป็นแบบสามเหลี่ยม รถคันนี้นะครับจะเน้นความยาวและดีไซน์แบบสามเหลี่ยมเป็นหลักในตัวรถนะครับค่อนข้างเยอะเลยอ่ะจากข้างหน้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ดีกว่า เครื่องยนต์นี้นะครับคือจุดขายของเขาเลย เพราะว่าเครื่องยนต์ Type R แน่นอนนะครับ Type R เนี่ยคนต้องการเครื่องของเขา เพราะเครื่องตัวนี้นะครับผมจะเป็นเครื่อง เค ยี่ นะครับผมนี่สับสับที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ เค ยี่สิบ เอ นะครับผมเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี นะครับ สี่ สูบให้กำลังแรงม้ามาทั้งหมด สองร้อยหนึ่ง แรงม้านะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะได้กำลังน้อยกว่าตัว เอฟ ดี ทู นะก็เลยว่าอ่ะอันนี้เป็นเรื่องตกเถียงกันแล้วว่าใครชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับแต่เรื่องดีไซน์ต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับผมอ่ะจากเครื่องยนต์แล้วเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์แบบเกียร์กระปุกเกียร์ manual ขนาด หก speed นะครับรถคันนี้จะเป็นรถขับเคลื่อนแบบ สอง ล้อหน้านะครับผมต้องบอกเลยว่าเนี่ยคือสไตล์ของ Type R อยู่แล้วออกมากี่คันกี่คันก็จะเป็นขับเคลื่อนแบบ สอง ล้อ เป็นเครื่องแบบ สี่ สูบมาทั้งหมดเลยนะครับโดยที่ว่าตัวโฉมปัจจุบันที่ผมรีวิวไปก็เป็นเครื่องแบบ สี่ สูบนะเป็น สี่ สูบแล้วก็มีเทอร์โบเข้ามาเพิ่มเติมแค่นั้นเองแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็น สี่ สูบแบบธรรมดา สองพัน นะครับเอาไปโมเอาไปอะไรได้แบบจุใจเลยสำหรับเครื่อง เค ยี่ ตัวนี้อ่ะ ต่อมานะครับมาดูข้างๆรถกันเริ่มต้นจากตัวล้อแม็กเลยนะครับอันนี้จะเป็นออปชั่นของตัวยูโรนะครับจะได้ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วมานะครับคันนี้จะได้เป็นแบบสีเงินที่จริงยูตัวยูโรเนี่ยสามารถเลือกได้สองสีนะสีขาวกับสีเงินก็แล้วแต่การเลือกนะตอนนั้นเลยนะครับอันนี้จะได้สีเงินมานะครับแล้วก็จุดเด่นนี่ครับคือข้างๆรถคันนี้คุณจะเห็นเลยว่าดีไซน์ตัวนี้เนี่ยจะเป็น hot hatch ที่แท้ true เลยนะครับเป็นรถแบบแฮชแบ็กแบบสามประตูนะครับหรือว่าสองประตูแล้วแต่คนเรียกกันเนาะทรงเนี้ยผมว่ามันเท่อะคือมันทำให้ผมนึกถึงสมัยก่อนก็คือตัว Civic ที่เป็นแบบสามดอนะครับตัวนั้นอ่ะบอกเลยว่าถึงทุกวันนี้ผมก็ยังชอบมันอยู่และตัวนี้ที่ทำออกมาออกมาแบบนี้นะก็ค่อนข้างดูเท่กันเลยทีเดียวนะครับผมแบบสองประตูด้วยต่อมานะครับผมประตูข้างๆนะครับก็จะเป็นสีแบบเทาด้านนะครับซึ่งสีเทาด้านตรงนี้เนี่ยจะใช้สีเดียวกันกับตัว ล้อเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้แหละที่ผมมองว่าทำให้ตัวรถตัวนี้ดูไม่ได้แบรนด์ไปหรือว่าดูเรียบไปนะครับมีอะไรโดดเด่นขึ้นมายิ่งดีไซน์ของเขาเนี่ยเวลามือจับเปิดประตูอ่ะเออมันค่อนข้างเท่เลยไอตัวมือจับตรงนี้ผมบอกเลยว่าล้ำยุคล้ำสมัยนะดีไซน์ค่อนข้างสวยงามเลยมาถึงข้างนี้อีกนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบนะก็คือไอตัวฝาเติมน้ำมันนี่เองนะครับมันจะใช้เป็นแบบดีไซน์ค่อนข้างดูค่อนข้างเท่ดูค่อนข้างสปอร์ตมากขึ้นนี่เปิดก็ธรรมดาแหละไม่มีอะไรแต่ว่าตัวดีไซน์ฝาดูเท่ดีจริงๆอ่ะท้ายนี่ครับเริ่มจากไฟเลยนะครับไฟเนี่ยเอาจริงท้ายกับหน้าเนี่ยแทบจะเหมือนแบบเอาแค่สลับฝั่งมาเพราะว่าท้ายเนี่ยเขาจะใช้ดีไซน์เหมือนหน้าเลยก็คือจะเน้นไฟที่เป็นแบบเอาแบบยาวๆเรียบๆตรงมาเลยนะครับส่วนข้างล่างนะครับผมท่อไอเสียเนี่ยก็ใช้เป็นแบบสามเหลี่ยมเหมือนไฟตัดหมอกหน้าเลยอย่างที่ผมบอกคือดีไซน์มันจะแบบเหมือนแค่เอาข้างหน้ามาไว้ข้างหลังเลยดูค่อนข้างดูกลมกลืนกันนะดูลงตัวกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นี่ครับ Type R Euro นะครับผมต้องบอกก่อนว่า Type R Euro เนี่ยมีเพียงแค่ สองพันสิบ คันในโลกนะครับผมและคันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วอ่ะเปิดฝาท้ายขึ้นมาดูกันต่อดีกว่า ฟับนี่ครับผมโดยที่ว่าเขาเป็นแฮชแบ็กนะครับการจุของการใส่ของอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมและรถเนี่ยค่อนข้างเตี้ยนะเวลายกของนี่ก็ไม่ต้องอะไรยกอะไรเยอะเลยก็แค่ขึ้นมาปั๊บวางเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับมาข้างใต้อีกนะครับผมนี่มีช่องเก็บของให้ตรงนี้อีกด้วยนะครับผมทำให้ตัว เอฟ เอ็น ทู คันนี้เนี่ยเก็บของได้ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะต่อมามาดูข้างในเจ้า เอฟ เอ็น ทู คันนี้ดีกว่านะครับเริ่มต้นจากดีไซน์ก่อนเลยนะครับผมตัว เอฟ เอ็น ทู อันนี้นะครับ แดชบอร์ดที่เป็นแดชบอร์ดแบบขนาดใหญ่แล้วยกขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นตัว Civic รุ่นแรก ๆ เลยนะ ที่ใช้แดชบอร์ดนี้ ซึ่งผมมองว่ามันคือ game changer ในในในช่วงเวลานั้นเลยก็คือเน้นความหรูหราเน้นเน้นความ luxury ขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมและยิ่งดูเรื่องดีไซน์ของเขานะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยมี layer นะครับผมของตัวกระจังหน้าเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัวเรือนไมล์ซึ่งเรือนไมล์ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเรือนไมล์แบบเข็มไอตัวตรงกลางเนี่ยมันจะวัดแค่ตัวรอบเฉยๆแต่ว่า layer ข้างบนนี้นะครับจะเป็นแบบไมล์ดิจิตอลถ้าเกิด คุณเคยดูตัวพวก Civic เอฟ ดี อะครับมันจะเป็นทรงแบบนั้นเลย แต่ว่าดีไซน์ตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากกว่านะครับผมสำหรับตัวผมนะแล้วก็ ตัว interface ข้างในเนี่ยจะใช้สีแดงเป็นหลักนะครับผมทำให้รถคันนี้เนี่ยดูค่อนข้างสปอร์ตยิ่งขึ้นเลย โดยเฉพาะไอตัวเรือนไมล์ข้างบนที่เป็นดิจิตอลเนี่ยมีเขียนคำว่า Type R ให้อีกด้วยนะครับผมอันนี้ โอ้โห เจ๋งมากนะครับผมอ่ะเบาะนะครับผมก็จะเป็นเบาะแบบ bucket seat สปอร์ตจ๋าๆเลยนะครับ เป็นเบาะ Type R นะครับ ไม่รู้อนาคตเบาะนี้จะเป็นเบาะที่มีราคาสูงอีกหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปดูตัวสามดอ ถ้าเกิดเป็นเบาะ Spoon เลยนี่ขายกันเป็นแสนนะอนาคตอาจจะเป็นแสนได้นะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนอ่าโอเคเบาะตัวนี้ค่อนข้างนั่งสบายเลยสปอร์ตจ๋าเลยนะครับผมนั่งแล้วเฮ้ยชอบชอบคือบุมาค่อนข้างดีนุ่ม คือปกติแล้วเราจะเจอ bucket seat ที่เวลานั่งแล้วเฮ้ยมันไม่สบายมันบางมันแข็งมันอะไร ไอตัวนี้บอกเลยว่านั่งได้ยาวๆเลยสบายนุ่มนวลมากนะครับผมแอร์ตัวนี้นะครับสเปคของเขาก็จะได้เป็นแบบแอร์ Dual Climate Control นะครับสามารถปรับอุณหภูมิได้ซ้ายขวากันเลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้ก็โอเคเลยนะครับ สมัยก่อนยังไม่มีจอเนาะก็จะเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีค่อนข้างโอเคหมดเลยนี่ไม่ได้เจอคำนี้นานแล้ว เอ็ม พี สาม อ่ะถ้าใครเป็นยุคผมเนี่ยยุค อายุ สามสิบอะ เอ็ม พี สาม เนี่ยบอกเลยว่า มันคือสิ่งที่ทุกคนยุคนั้นต้องฟังนะครับผมเพราะว่ามันง่ายกว่าเทปคาสเซ็ตมันง่ายกว่าหา ซี ดี มาใส่ เอ็ม พี สาม นี่แหละ work ที่สุดแล้วอ่ะโอเค อย่างที่ผมบอกนะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเกียร์แบบ manual นะครับ เป็นทั้งหมด หก speed นะครับผมใครขับ Type R ก็จะหาออโต้ไม่มีนะครับผมจะมี manual ตัวนี้มี plate Type R บอกด้วยนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เท่าไหร่นะครับคันนี้เป็น plate ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผมต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมีผลิตมาทั้งหมดสำหรับตัวยูโรนะครับผมจะมีมีผลิตมาทั้งหมดเพียงแค่ สองพันสิบ คัน คันนี้เป็นที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ คัน อันนี้ก็เล็กๆ น้อยๆนะครับ มีเบรกมือให้ มีที่เก็บของให้ มีที่เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ เพราะว่าถ้าเกิดไปดู ยู เค Spec เลยนะครับ ตัว ยู เค Spec เนี่ยปีแรกๆไม่มีนะ ไม่มีพวกนี้มาให้ อันนี้มีมาให้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย ที่เก็บของอะไรพวกนี้ก็นะครับไซส์ทั่วไป เฮ้ย โอ้โหอันนี้เจ๋งเว้ย ที่ใส่น้ำนะครับ สามารถเลื่อนได้ด้วยนะสำสำหรับใครที่มีกระบอกน้ำใหญ่นะครับ เลื่อนมาให้มันใหญ่ขึ้นได้อะไรอย่างนี้ ก็โอเค แบ่ง partition ได้ดีนะครับผม ต่อมานะครับ มาดูกุญแจของเราดีกว่า กุญแจก็บ้านๆเลยนะครับผม แต่นี่มีโลโก้สีแดงโธ่บ่งบอกความเป็น Type R นิดนึงนะครับ แต่ที่คุณเห็นมีปุ่มสตาร์ทตรงนี้ อ้าว แล้วทำไมมีกุญแจอย่างนี้ คือต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนนะครับผมการที่มี push start เนี่ย มันต้องมีกุญแจบิด on ก่อน ก็คือเนี่ยถ้าเกิดเราจะกดสตาร์ทเนี่ย กดไม่ได้นะครับ กดไม่ได้ เราต้องเอากุญแจไปบิดให้มัน on ก่อน on เสร็จถึงกดสตาร์ทได้ อ่ะโอเคนะครับผมเหยียบคลัตช์ด้วยเมื่อกี้ลืมเหยียบคลัตช์โอเคถึงจะสตาร์ทได้ก็คือเป็นอะไรที่ what what the นะครับผมซึ่งสมัยนี้มันไม่มีแล้วการ push start ก็คือแค่เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทเลยก็เป็นเทคโนโลยีสมัยก่อนนะครับผมอาจจะเป็น safety reason อะไรของเขาก็ว่ากันไปนะสมัยก่อนเนาะแต่ว่าอ่ะให้มาดูแดชบอร์ดดีกว่าแดชบอร์ดก็จะมีความเท่นะจะมีความเป็นโอ s สกูลสมัยก่อนที่ดูค่อนข้างเท่เลยแล้วเนี่ยผมชอบเรือนไมล์ของเขานะเรือนไมล์ของเขาสมัยก่อนคือแบบถ้าเราเห็นเรือนไมล์เนี่ยโอ้โหมันอลังการมันดูเท่มันดูแบบสามมิติมันดูแบบเฮ้ยมันมันมันคือยุคสมัยใหม่อะแล้วผมเห็นทุกวันนี้ผมยังยังรู้สึกว่ามันมันมันสวยอยู่เลยนะครับผมโดยที่ว่าใช้ pattern เป็นแบบสีแดงด้วยมีหน้าจอลอยขึ้นมามีหลาย layer ดูไปเป็นมีหลายมิตินะครับผมทั้งทั้งที่มันเป็นแค่แอนะล็อกแต่ทำออกดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยพวงมาลัยนะครับผมก็พวงมาลัยเป็นแบบปกติเลยมีโลโก้ตัว H ที่เป็นสีแดงนะครับอันนี้คือ Type R เนาะดูโลโก้เป็นหลักแล้วก็ stitching นะครับผมหรือการเย็บอะไรพวกนี้จะเป็นสีแดงหมดเลยและคุณดูครับสภาพต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถเก็บนะครับผมรถปี สองพันสิบ แต่วิ่งเพียง แปดพัน โลเท่านั้นเองนะครับผมใช้งานน้อยมากๆมี multifunction อะไรพวกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวข้างหน้านี้ผมมองแล้วว่าเฮ้ยมันมัน ผมว่าน่าเก็บคันนี้อนาคตผมว่ามันมันมันไปไกลแน่แล้วยิ่งเป็น เอฟ เอ็น ทู ด้วยบ้านเราจะเจอแต่ เอฟ ดี ทู เยอะนะครับแต่ เอฟ เอ็น ทู เนี่ยหายากจริงแล้วเป็นรถแท้เลยด้วยนะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังดีกว่าซึ่งข้างหลังไม่ต้องไปไหนไกลเพราะมีประตูอยู่แค่สองประตูแค่นี้ครับผม เปิดขึ้นมาใส่เข้าไปแล้วก็เอาตัวเข้าไปเลย นี่ เฮ้ position นี่คือแบบข้างหน้านี่คือที่ผมไว้สำหรับผมขับแล้วนะ ด้านหลังเฮ้ยมันนั่งได้มันนั่งสบายแล้วเมื่อกี้การเข้าออกง่ายด้วยนะครับเพราะประตูค่อนข้างกว้างค่อนข้างยาวนะครับทำให้การเข้าออกง่ายแล้วก็สันนะครับสันไอ้ตรง บันไดเนี่ยมันทำพื้นที่ออกเข้าง่ายมากเลยนะครับเข้ามาปุ๊บนั่งได้สบายเลยเหมือนรถสี่ประตูปกติเลยในตัวแฮชแบ็กคันนี้นะครับผมและความเป็นแฮชแบ็กคือหลังคามันจะค่อนข้างสูงแล้วผมสังเกตด้วยนะปกติรถแฮชแบ็กบางทีเขาต้องแบบเสมอใช่ไหมตรงมาเสมอแล้วก็หักลงไอ้นี่เนี่ยคือตรงมาปุ๊บเพิ่มขึ้นด้วยนะเพิ่มให้คนข้างหลังได้นั่งได้สบายขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่แบบตัดตรงเลยอ่ะมันเพิ่มองศาให้มันอ่ามันจากเตี้ยจากข้างหน้าเตี้ยมาสูงแล้วค่อยตัดลงนะครับทำให้การนั่งอ่ะนั่งได้สบายเลยเข่าเข่าทุกอย่างได้เลยอ่ะคือเอ้ยมันใช้งานได้โอเคเลยนะแล้วข้างหลังข้างหลังนะครับผมก็ได้ตัวเบาะนะครับผมที่ใช้วัสดุเดียวกันกับข้างหน้าเลยข้างหน้าเป็น bucket นะแต่ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นที่นั่งแบบธรรมดาแต่ว่าเหมือนข้างหน้าเลยคือการบุของเขานะครับผมบุมาดีมากนั่งสบายมากสำหรับ เอฟ เอ็น อันนี้คือใครที่จะซื้อไปขับผมว่ามันก็คุ้มแต่ใครที่จะซื้อไปเก็บผมว่ายิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่เลยถ้าเกิดเราใจรักแล้วอะแล้วดูนี่ครับพื้นพรมผมก็ใช้เป็นแบบสีแดงด้วยนะครับสวยงามมากสำหรับรถคันนี้และไม่พอนะครับผมนี่พื้นที่นะครับ ข้างหลัง คนเนี่ยนั่งได้แล้ว ไม่พอถ้าเกิดเราเก็บของหลัง คือถ้าเกิดเรามาหลายคนน่ะมีกระเป๋าเดินทางเก็บไม่พอแล้ว เรามีกระเป๋า backpack อีกนี่ครับ สอดเข้าไปในนี้ได้อีกด้วยเลยว้าบอกเลยว่าคันนี้นะครับเห็นเล็กๆอย่างนี้ แต่มีพื้นที่เก็บของพื้นที่ใช้งานได้ค่อนข้างเยอะแยะเลยทีเดียวอ่ะ อยากได้กันแล้วดิอยากได้เดี๋ยวมาดูราคากัน โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า Honda Civic Type-R FN2 คันนี้นะครับผมใครอยากเป็นเจ้าของนะครับ คันนี้ผมขายเพียงหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับผมคันนี้วิ่งน้อยนิดมากนะครับสำหรับใครที่หาสะสม คันนี้ก็น่าสนใจเลยเพราะว่า part ทุกอย่างเดิมหมดนะครับเราวิ่งเพียงแค่ แปดพัน กว่ากิโลเท่านั้น คันนี้เป็นรถ สามสิบสอง แท้นะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลยสำหรับรถคันนี้นะครับผมก็เพียงหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับคันนี้กลายเป็น rare item ในอนาคตแน่นอน เพราะว่าในตลาดอะมีคันผมคันเดียวนะครับในตลาดต้องย้ำอีกทีว่ามีคันนี้คันเดียวในตลาดเลยนะครับแล้วใครที่อยากจะเป็นเจ้าของคันนี้นะครับก็รีบติดต่อมาเลยนะครับผมที่ช่องทางที่ผมแปะไว้นะครับสำหรับเต็นท์รถคุณหญิงก็ฝากไว้ด้วยละกันใครที่หา Type-R อยู่คันนี้ FN2 มีนะครับหรือว่าชมปัจจุบันเราก็มีนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ก็ลืมลืมไม่ได้ทำคลิปนาน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ